เขาปั่นมาเลยว่ะ ตีไม่เข้า <laughs> ผมนี่ยังชอบ แล้วก็ซาเรียวพายุหมุน <laughs> ปุ้มโหนี่ นายมาร์กาเร็ตของเรา The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม7บาท Free Fire PUBG Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น 7 บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ โอเคนะฮะ ในที่สุดผมก็ได้น้องมาร์กาเร็ตหรือว่าลูเชลมาเรียบร้อย คือใจนึกว่าจะการันตี 900 เพชรแล้วตัวนี้แต่ว่าไม่ใช่ไง เราก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ เย้ เมื่อวานก่อนก็เปิดตอนกลางคืนได้เฉย คิดว่าจะไม่ได้แล้วนะ คือเปิดหลังไมค์แล้วก็ได้ วันนี้เลยก็เดี๋ยวจะมาเอาตัวมาร์กาเร็ตตัวเนี้ยไปลง PVP แบบสามัญโดยใช้ ID ของผมเล่นนะครับ เพราะว่าคลิปที่รีวิวเนี่ยคือใช้ ID ของน้องทางบ้านเล่นไง แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ ID ของพี่เล่นเลยนะครับคลิปนี้ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ได้ buff มาร์กาเร็ตให้เก่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเปลี่ยนจากเดิมยังไงบ้าง เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปอัปเดตหรือว่าอาจจะไม่รู้ มาเราไปดู skill ของมาร์กาเร็ตกันก่อน ซึ่ง skill ที่ปรับเปลี่ยนเลยเนี่ย อ่ะเราพูดถึง ulti ก่อนนะฮะ ulti เนี่ยถ้าเป็น level max นะครับแต่ก่อนเลย มันจะเป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตีไปตีเดี่ยวนะฮะ แล้วก็จะเพิ่มอัตราติด critical 3 เท่า แต่ว่าเขาได้เปลี่ยนใหม่เมื่อติด level max ก็คือตีเดี่ยวเท่าเดิมความแรงเท่าเดิม 945%นะฮะ แล้วก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษเข้าไป คือจะเป็นการบล็อกหรือว่าใบเอฟเฟกต์ skill ของอีกฝ่าย รวมถึง ulti ด้วยนะครับ2 turn แล้วก็จะลดความเสียหายจาก ulti ที่ได้รับลง 30%อันนี้คือเป็นการปรับเปลี่ยนในส่วนของ ulti นะ แล้วก็ skill นี้เขาก็ได้มีการ buff ขึ้นมาใหม่ด้วยนะฮะ ก็คือจากเดิมเนี่ยเขาจะทำการ buff หมู่ แล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30%ต่อ attribute หรือว่าธาตุที่ได้เปรียบนะครับ แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งเนี่ยจะลดความเสียหายที่ได้รับลงจาก attribute ที่ได้เปรียบ หรือก็คือเราเสียเปรียบนั่นแหละนะฮะ จะลดลง 20%แต่ว่าเขาได้เปลี่ยนใหม่เลยนี่ก็คือ skill ที่เปลี่ยนใหม่แล้วนะ ก็ buff หมู่เหมือนเดิม แต่ว่าจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เขาจะเพิ่มล้าง debuff มาเลยตั้งแต่ขั้นแรก เป็น skill คล้ายๆกับของคิงแต่ว่าฮิวเลือดไม่ได้นะครับ คือล้าง debuff เลยง่ายๆเลยฟรีๆนะครับตั้งแต่ขั้นแรก แล้วก็เปลี่ยนจาก skill ที่เล่นกับ attribute หรือว่าธาตุเป็นการเพิ่มความเสียหายที่ทำกับศัตรูนะครับเพิ่มขึ้น 30%แล้วก็จะลดความเสียหายที่ได้รับลง 20%เป็นเวลา 2 turn นะ แล้วก็ skill ขั้น 2 แล้วก็ขั้น 3 เนี่ยคือเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าขั้น 3 จะมีเพิ่มเติมนิดนึง ก็คือจะเพิ่มตัดพื้นฐานเลย base พื้นฐานป้องกันโจมตีเลือด 20%เป็นเวลา 3 turn เป็น skill ที่ถือว่าโกงอยู่นะ ถ้าดูจากเอฟเฟกต์เนี่ยถือว่าโกงอยู่ เพราะว่า skill นี้มันจะมีทั้งล้าง debuff ไอ้ล้าง debuff เนี่ยคือโกงมากแล้วนะครับในส่วนของ skill นะ แล้วก็เอฟเฟกต์ของมันเนี่ยคือจะเพิ่มโจมตีแล้วก็ลดโจมตีได้ มันเป็นอะไรที่แบบ buff ขึ้นมานี่คือ เอาเรื่องอยู่นะฮะเอาเรื่องอยู่เพราะว่าเอฟเฟกต์ก่อน buff เนี่ยมันค่อนข้างจะธรรมดาไปแล้วผมมองว่ามันไม่ค่อยเก่งอะนะครับมันเล่นยากนะ skill มันเล่นยากแต่พอเขา buff ขึ้นมาเนี่ยมันจะใช้ได้กับทุกตัวเลยเป็นการเพิ่มแบบเพิ่มพื้นฐานเลยอะลดโจมตีลดความเสียหายแล้วก็เพิ่มความเสียหายคือมันใช้ได้กับทุกตัวนะครับทุกธาตุนะฮะมันก็ดีขึ้นอะนะมาตอนนี้ผมก็ปั้นน้องมาร์กาเร็ตอยู่ที่90 max เลยนะครับแล้วก็5ดาวม่วงมาเราไปลองกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ทีมที่ผมจะใช้เลยเป็นทีมที่ผม plan ไว้แล้วตั้งแต่เซิร์ฟเอเชียแต่ว่าผมไม่มีตัวของอลิซาเบธนะไอตัวเป็นร่างหมูอะนะครับไม่มีเพราะว่าไม่ได้เปิดนะครับเซิร์ฟเกาหลี ก็เป็นทีมนี้เลยนะฮะเป็นทีมของนางฟ้านั่นเองนะครับเป็นทีมที่ไม่ต้องพูดเยอะนะทีมนี้เพราะว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วไงไอคลิปล่าสุดเลยของ7บาปนะครับไอคลิปที่แล้วอ่ะง่ายๆ <laughs> นะฮะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็อธิบายไปแล้วด้วยว่าทีมนี้มาเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวันนี้เลยเรามีมาร์กาเร็ตอยู่ในทีมมันก็คงจะเก่งขึ้นมั้งแต่ว่ามันไม่มี passive ของอลิซาเบธไงส่วนอาหารผมก็จะกินเป็นเพิ่ม พลังต่อสู้แล้วกัน พลังต่อสู้อยู่ที่ 150,000 คือโคตรน้อย เพราะว่าไอตัวมาร์กาเร็ตเนี่ยผม ulti แค่1เองแล้วก็แฟชั่นคือไม่มีเลยนะครับมันก็โคตรน้อยนะฮะแต่ก็ลองดูแล้วกันมาไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะหรือว่ายังไง กินอาหารเป็นเพิ่มเลือดดีกว่าเอา play safe ดีกว่าไหมอ่ะเพิ่มเลือดดีกว่านะครับดูจากทรงและไม่น่าจะเปิดก่อนชาวบ้าน <laughs> มานะฮะตาแรกมาตาแรกนะเจอกับทีมอะไร มาดูกันซิเจอกับทีมของโลลิเมอร์ลินแล้วก็ซาลิเอลด้วยว่ะโดนเปิดก่อนเฉย มันก็แน่นอนอยู่แล้วจานดูพลังต่อสู้จานนี่คือต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก <laughs> มาแต่ผมไม่ชอบเลยอ่ะอลิซาเบธนางฟ้าเนี่ยคือมันมี passive ชุบชีวิตได้ไงไม่ชอบเลยนะแต่ก็มาลองสู้ดูเขายังไงครับผมเปิดโล่มานะครับแล้วก็ใช้ โลลินะฮะปั่น spin มาเลย แล้วก็ยังไงตีทราเมล ตีแรงด้วย เราขอปั๊มตัดก่อนแล้วกันนะผมจะใช้ stand 1ใบนะครับแล้วก็ใช้ buff ไปเลย เป็นการปั๊มตัดน่ะแล้วก็อีกราดซื้อไป buff มาก่อนแล้วก็อีกราดซื้อ ก็ทิ้งการ์ด <laughs> ไม่ใช่หวังโจมตีอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ก็คิดจะทิ้งการ์ดมาครับ ปั่น spin อีกแล้วนะฮะ แต่ว่าปั่นไม่เข้าแล้วเพราะว่าผมมี buff แล้วก็มีโล่ของทราเมลด้วย ตีมายับยับ มาเราก็รวมการ์ดดีกว่าไหมแล้วก็นี่ไงแล้วก็ใช้มาการเล็ตลองตีซิอีกราดซื้อไปก่อนนะฮะแล้วก็มาการเล็ตไปลองตีดูมันจะเลงขนาดไหนไม่สนป้องกันด้วย ปั๊บ 103,000เลยเหรอเอาเรื่องนะ103,000นี่คือเอาเรื่องอยู่นะ เขารวมการ์ดเหรอหรือยังไง
怖い。
ไอ้นี่ก็ตีทราเมียวยับยับเลย อีกระซื้ออย่าพึ่งนั่นแหละฮะแล้วก็ยังไงทาโนชินะโอเค มาเราก็ใช้ทาโนชิหน้าไปก่อนแล้วก็ลด ulti ไปนะครับแล้วก็ใช้มาร์กาเร็ตเนี่ยตีตัวของซาริเอลไปแล้วกันนะ ตีไปเลยแล้วก็ลดเกต ulti ไป1ลูกโอเคแล้วก็ ulti ใส่ซาริเอล ก็เรียบร้อยนะครับซาริเอลตัวแตกไปนี่ไงเดินมาแบบเท่ๆแล้วก็93,000นี่คือขั้นแรกนะ
Hello.
โอ้โหเจอป่าเชอวันเฉย ตั้งแต่เซิร์ฟเอเชียนี่คือเจอแต่เชอวัน <laughs> รอบนี้ก็เจอเชอวันอีกแล้วเหรอถามจริง เปิดโล่ด้วยนะอีกฝ่าย ยังไงครับปั่น spin นะฮะ โอเคยังไง
諦めるのはまだ早いです。
stun แค่ stun ซาเรียลโอ้โหและการ์ดเยอะด้วยนะในมือหมอนี่มันรู้ดีจังวะเราต้องรีบเคลียร์เลยนะอย่างนี้ แล้วก็ทาโนชีหน้าใส่อาเจไปเลยแล้วกันไม่รู้ตายหรือเปล่านะผมคิดว่าตายอ่ะนะครับล้าง debuff ไปเลยนี่ไงเรามีล้าง debuff แล้วก็ทาโนชีนะ อีกทีนึง เรียบร้อยอาเจก็ตายเรียบร้อยทีนี้เราก็เหลือแค่ป๋าเฉอะวันที่มันเบิ่มๆนะอีกฝ่ายเขาใช้ ulti หรือเปล่าโอเคใช้ ulti มาชัวร์แล้วก็เปิดโล่ play safe มา ซึ่งเราจะไม่โจมตีเขานะครับเราจะรวมการ์ดนะรวมการ์ดมาอย่างนี้แล้วก็เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ผ่านการ์ดในมือไปละกัน1ใบ นะฮะ มา โอ้โหเข้าด้วยนะคือแรงแรงจนเข้าโล่อลิซาเบธอ่ะคือแรงมากนะครับ skill เนี่ย ยังไงฮะป๋าเฉอะวันยังไงครับ มาแล้วอ่ะ โอ้โหเกือบตายได้อยู่ไหมผมลองใช้ตัวทรามิเอลเพิ่มเลือดมาละกันนะอ่ะ buff ไปก่อนนะครับเพิ่มตัดแล้วก็เพิ่มเลือดมาอ่ะอย่างนี้ไปละกันผ่านการ์ดไปมาครับผม buff มาเลยนะฮะแล้วก็ ulti ไปขอเพิ่มเลือดหน่อยนะ play safe ฮึบแต้ม 90,000 แล้วก็เพิ่มเลือดขึ้นมา โอเค โอ้แต่เพิ่มไม่เยอะเลยอ่ะทุกคน คือเพิ่มน้อยมากมาครับแต่ว่าโล่เขาหายไปแล้วนะ ยังไงถึกนะครับถึกนะเห็นป่ะป๋าตีซาเรเอล2 skill อ่ะถึงตาย นะครับเพราะว่า passive ของมาร์กาเร็ตเนี่ยมีความถึกมากนะฮะบวกกับ buff ด้วย มาเราปิดฉากป๋าดีกว่าผมคิดว่าไม่น่าจะรอดนะป๋าเนี่ย เราโถมที่ป๋าเลยแล้วกันนะครับอ่ะตีป๋าไปมาร์กาเร็ต ulti ไปเลยนะฮะ อัตราคี3เท่าด้วยโคตรแรง ยังไงป้าบ 70,000 แล้วก็โอเค2ใบไม่น่าจะรอดนะป๋า โอเค รอดหรือเปล่าเรียบร้อยป่าตายอย่างนี้ก็ GG แล้วแหละอีกฝ่ายไม่น่าจะรอดแล้วนะเหลือแค่อลิซาเบธตัวเดียวปิดฉากดีกว่าทราเมลฮึบไปเลยนะฮะฮึบเรียบร้อยตาแรกก็ GG นะก็อย่างที่บอกไปแหละว่าทีมนี้เป็นทีมที่ไม่ใช่สาย damage นะครับเป็นทีมแนวแบบกึ่งๆป้องกันนิดนึงนะ มาครับผมตาที่2นะ เราจะมาเจอกับทีมอะไรตาที่2นี้ มาครับเป็นทีม Assault Mode เลยเหรอ โอ้โหเจอทีม Assault Mode เลยว่ะ ถามว่าสู้ได้ไหมก็สู้ได้อยู่อีกฝ่ายเป็นเมลคิวล่าสีฟ้าไม่ต้องมาเนียนเพื่อนเราเห็นเรารู้ <laughs> มาเราก็รวมการ์ดไปเลยแล้วกันเล่นแบบรวมการ์ดนะรอบนี้อ่ะแล้วก็เลื่อนการ์ดมา อย่างนี้ นี่ไงเราเปิด stand ไปก่อนนะฮะ เราจะรอเปิด buff นะอีกฝ่ายก็รวมการ์ดบ้างเลื่อนการ์ดยับยับเลย เลเซอร์มาว่ะ laser beam โอเคนะครับถือว่าได้อยู่เราเนี่ย รวมการ์ดบ้างไงรู้จักซาริเอลผู้รวมการ์ดยับยับหรือเปล่า นี่ไงล่ะแล้วก็ turn หน้าผมคิดว่าผมจะจัดการ Assault Mode ได้นะไป buff ไปเลยจังหวะนี้ buff ไปเลยล้าง debuff ด้วยอย่างเท่ นี่ไงเรา โอเค turn หน้าผมจะโถมแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูตัดของไอตัวซาริเอลด้วยนะครับว่ามันจะเท่าไหร่นะเขาปั่นมาเลยว่ะตีไม่เข้า <laughs> ผมนี่ยังชอบตีมาดิครับตีไม่เข้าไงที่ผมถึกมาก แล้วก็ผ่านการ์ดด้วยว่ะไหน เราดูตัดของตัวซาริเอลหน่อยซิว่ามันจะเบิ่มเบิ่มหรือเปล่าน่ะตอนนี้อยู่ที่ 10,000 นะโจมตี ก็ถือว่าได้อยู่นะครับพอได้อยู่ ulti ไปเลยแล้วก็ใช้ปั่น sprint ไป แล้วก็ใช้ทาโนชีหน้าเนี่ยใส่ตัวของ Assault Mode ไปเลยนะครับอย่าไปกัด มากระสุนวงจักรสองข้างไงเล่า ไปดิครับ ป้าบ 170,000 แล้วก็อีกราซื้อตามไปเลยไงแล้วก็นี่ไงแล้ว เรียบร้อยนะครับยอมแพ้ไปเลยนะ
どんくさいね、君。
เนี่ยผมเลยบอกว่า buff มันโกงนะครับยิ่งเราเปิด buff ขั้น2ขึ้นไปแบบขั้น2ขั้น3อย่างเงี้ยยิ่งขั้น3ยิ่งโกงเลยขั้น2ก็โกงนะฮะมันเพิ่มความเสียหายได้ไงเมื่อกี้ซาริเอลเลยตีแรงนอกจากตัดนะครับนอกเหนือจากตัดเนี่ยคือจะตีแรงกว่าเดิมเพิ่มขึ้นน่าจะ 45% นะฮะ มาโอ้โหตอนนี้เจอกับทีมบานรกว่ะ เราก็เหมือนเดิมนะครับเล่นแบบเดิมเลยคือเปิดทามิเอลมาก่อนแล้วก็รวมการ์ดซาริเอลไป ไหนลองแบบลองเบิ่มเบิ่มดูซิว่ามันจะเข้าไหม เปิด stand มาก่อนนะครับแล้วก็อีกาซื้อไม่เข้าเลยว่ะ <laughs> ไม่เข้าเลยว่ะโอเคนะครับไม่เป็นไรมาฮะบานรกด้วยว่ะถ้ามีไอ้ passive ของไอ้ตัวนั่นน่ะไอ้ตัวที่ผมบอกไปอะ น่าจะดีกว่านี้นะครับแต่ว่าไม่มีไงถ้ามีนี่คือถึกมากนะทีมเนี้ยแต่ว่าไม่มี เราก็ไม่สนใจนะครับเราก็แบบอยากจะรวมการ์ดมากๆนะฮะ แล้วก็เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้แล้วกันอ่ะอย่างนี้ ไปครับผมเปิด stand ไปก่อนนะฮะ play safe นะ การ์ดก็ใช้ได้นะครับ การ์ดก็ใช้ได้อยู่ มาครับ บัน ยังไงครับบัน บันมี ulti แล้วด้วยว่ะ ผมจะยังไม่ buff ใน turn หน้าแล้วกันนะ อย่างนั้นทีมแตกแน่นอน ถ้า ulti เขาเต็มนี่ทีมแตกเลยอ่ะนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช้ก็เท่านั้นใช่ไหมจาน เราไม่ใช้ดีกว่า ขอ play safe หน่อย ไม่อยากจะลองวัดนะครับ เดี๋ยวตาย <laughs> บันนรกนะ อย่าประมาทนะครับ เจอทีมนี้ มาครับผมรวมการ์ดด้วยนะ ยังไงฮะ ใช้บานปาดมาเลยหรือเปล่านะ โอเค ปาดมาเลยว่ะ ยังไง โอ้โหแรงจัด คือแรงเวอร์เกิน พอมาถึง turn นี้เนี่ย เราจะใช้ buff แล้วก็ตีไปเลย แล้วการลองเสี่ยงดูนะ หรือว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองไงเพื่อน ไปครับผม
やはりこの器は上物。
buff มานะฮะ แล้วก็ตีไปเลยปะจังหวะนี้ ulti ไปเพิ่มเลือดมาหน่อย ฮึบแปมนี่ไงเราแล้วก็ซาริเอลตีตัวอาเธอร์ไปกระสุนวงจักร ปาบเรียบร้อยทีนี้ตัว passive เขาก็หายไปแล้ว บันก็จะมี damage ที่ลดลงเพราะว่าเลือดหาย
Okay.
มาฮะ ulti มาอยากจะรู้ว่าแรงหรือเปล่า มาเลย เขาเปิด buff มาเก่งเหมือนเดิมนะแล้วก็ ulti ของบันมาดูซิว่าจะเข้าหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ว่า max นี่ไม่เข้านะครับดูซิว่าจะเข้าหรือเข้าดิครับเหลือเลยแหละ ulti max นี่หว่า <laughs> เรียบร้อยว่ะ ulti บันมัน max นี่หว่าโอ้โหหมอนี่อลิซาเบธมาแล้วเราจัดการป่าไปก่อนดีกว่าไหมจังหวะนี้เพราะว่าบันมันตีไม่เข้าไงมันถึกมากจัดการป่าไปก่อนดีกว่านะครับน่าจะง่ายกว่าอ่ะตีไป มาดิครับ ฮึบ ยังไงเท่าไหร่ นี่เบิ่มเบิ่มแล้วก็ตีไป มาการเลตนี่ไม่สนป้องกันด้วยเบิ่มเบิ่มไงแล้วก็ตีไปเลยโอเคเรียบร้อยป่าแตกทีนี้ป่าแตกก็ยังเล่นง่ายแล้วนะเพราะว่าตัว damage เดี่ยวเขาหายไปแต่ว่ามันก็มีบันนะจัดการบันก่อนนะครับ turn หน้าก็เดี๋ยวจะจัดการบันก่อนเลยแล้วกันไอทวีโก้นี่ปล่อยไปก่อน อ่ะเขาปาดมา โอเค มูไล แต่ว่ายังก่อนเนี่ยดีนะว่าทีมถึกเนี่ย stun บันไปแล้วกัน อย่างนี้แล้วกันนะเอา buff มาครับ
諦めるのはまだ早い。
stun บันไปเลยจังหวะนี้ไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้วแล้วก็เปิด stand มาอาร์คชิล พอบันโดน stun เนี่ยเราเปลี่ยนแผนเราจะจัดการทวีโก้นไปเลยนะเพราะว่าบันมันโดน stun แล้วไง buff มันใช้ไม่ได้มาจัดการทวีโก้นไปก่อนเลยดีกว่านะไม่รู้ตายหรือเปล่าแต่ว่าก็มาลองดูแล้วการ buff ไปเลย ฮึบ แล้วก็ไปขอปาดหน่อย ไม่สนป้องกันด้วยนี่ ตายไหมเนี่ยอีกนิดเดียวอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นมาร์กาเร็ต เรียบร้อย เหลือบานนรกตัวเดียวอย่างนี้ก็ easy ดิครับไม่น่าจะรอดแล้วนะเหลือบานนรกตัวเดียวปาดมา ปาดมาดีครับเรามี buff อยู่นะก็ถึกๆกันไปนะครับมี buff ไป ulti ไปเลยนะฮะเปิดโล่นมาแล้วก็เปิดโล่นต่อ มาเลยแต่ว่า skill ulti ของมาร์กาเร็ตเนี่ยสวยมากผมชอบนะดูดิคือมันอลังการงานสร้างมากอะ ทีมบานรกเมื่อกี้ ulti เต็มด้วยนะครับแต่ว่ามันแบบมันถึกไงทีมผมมี buff ไอตัว buff ของมาร์กาเร็ตอะมาเลยถึกขึ้นบานเลย burst ulti ไม่ตาย เสียดายนะถ้ามีตัวไอ passive อะดีกว่านี้มากเลยนะครับไอ passive อลิซาเบธอะคือดีกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เปิดไงตอนนั้นนะไอตู้นั้นเพชรไม่พอด้วยแหละนะครับเลยไม่ได้เปิด มาตาสุดท้าย โอ้โหทีมบันนรกว่ะที่เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่นี่ว่ะ เป็นบันเกาเทอร์แล้วก็มาร์กาเร็ต นี่ไม่ใช่ทีมบันนรกนี่เพื่อน เรามั่วเกินไปแล้วก็เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ขอ buff ขั้น2ขึ้นไปดีกว่านะอย่างนั้นมันจะไม่เบิ่มๆไงโอเครวมการ์ดมา นั่นแหละนั่นแหละฮะถือว่าสวยรวมการ์ดรอบนี้ เขารวมการ์ดมาร์กาเร็ตเลยว่ะจะ burst ขั้น2มาใช่ไหมเลื่อนขั้นด้วยปะเนี่ย โอ้โห buff ขั้น3เลยเหรอถามจริง อ่ะเลื่อนขั้นมาให้กับบันเตรียมไว้เลยนะเล่นอย่างนี้ก็ได้ดิเพื่อนรวมการ์ดมาบ้างไปเลยปั่น sprint ใช้มาร์กาเร็ตเนี่ยตีไปเลยแล้วกันโดยที่ไม่เปิด buff นะตีไปก่อนไอ้กาซื้อนี่ไงล่ะไม่เปิด buff นะครับนี่อ่ะ แล้วก็ตีไปปาบปาบ ปาบ แรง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  มาฮะโอ้การ์ดขึ้นโอเคเดี๋ยว turn หน้าเราใช้ซาริเอลตีไป นะครับ มาเขา buff มา buff ขั้น2ด้วยนะแล้วก็ yo what's up man มาทีนึงแต่ว่ายังก่อนนะฮะไม่เข้า ปาดมายังไง ฮึบมันก็ใช้ได้อยู่แหละความแรงของบัน <laughs> มาเราจัดการเกาเทอร์ไปเลยแล้วกันใช้ buff ไปนะล้าง debuff ไปเลยแล้วก็ ใช้ซาริเอลเนี่ย คาโนชิหน้าไปแล้วก็อ่ะมาร์กาเร็ตนะตีไป ล้าง debuff ไปก่อนนะครับ play safe ฮึบ
やはりこの器は縄文。
แล้วก็คาโนชินะตายแหละเรียบร้อย
楽しいな。
GG นะเกาเทอร์ตายอย่างนี้ก็เล่นง่ายแล้วแหละโอเค ulti มา2ตัวด้วย นี่คือทีมแบบทีมโคตรโคตรแบบ <laughs> โคตรตัวเฟสนี่มันทีมตัวเฟสนี่ว่ะเป้าหมายต่อไปเราจะจัดการตัวของบันนรกละกัน
スティグマを勝利へ導く。
ตีหมู่มาแต่ว่ายังไง มันก็แรงมันก็แรงไอหมอนี่มันก็แรงเนี่ย เป็นแค่ลูเชียลแท้ๆมาฮะเราจัดการบานนรกไปเลยแล้วกันนะอ่ะ2 skill น่าจะตายนะ ulti ไม่น่าจะรอดแล้วก็ลดเกณฑ์ ulti ของมาร์กาเร็ต ไปเลย นี่ไงเปิดแกน warp หน่อยแล้วก็ระเบิดป้าโอ้โหแค่ตัวเดียวอะแค่ขั้นเดียวอะ skill อะโคตรแรง แล้วก็ซาเรียลพายุหมุน ปุ้มโห150,000แล้วก็โอเคใส่ป่าไปเลยครึ่งหลอดนะ เบิ่มเบิ่มนะมาเฮ้ย เฮ้ยยังเรามี buff ขั้น2อยู่บอกเลยว่าถึกจัดมา ulti ของมาร์กาเร็ตมาแล้วผมคิดว่าป่าไม่น่าจะรอดแล้วตาหน้า น่าจะ GG แล้วก็เมื่อกี้ป่าตีเท่าไหร่อ่ะไม่เห็น ไม่ถึงหมื่นด้วยใช่ป่ะไม่ถึงหมื่นนะเมื่อกี้ป่าตีมาไหนดูป้องกันของไอตัวซาริเอลดิ ป้องกันอยู่ที่ 9,000 ถือว่าเยอะอยู่นะรู้สึกจะครบ5 stack แล้วด้วยใช่ไหม อ่ะ4 stack ก็ปิดฉากนะไม่น่าจะรอดแล้วมาครับ ulti ไปเลยนะเปิดแกน warp ไง แล้วก็ระเบิด โป้ง <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ <laughs> นายมาร์กาเร็ตของเราโอเคนะครับทุกคนก็ลงให้ดู4ตาแล้วกันนะสำหรับมาร์กาเร็ตตัวนี้นะครับซึ่งผมก็ยังมองว่าตัวน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งอยู่นะครับเป็นตัวละครที่เก่งอยู่ถึง skill หนึ่งมันต้องมี buff อะถึงจะแรงนะแต่ว่าถ้าไม่มี buff มันก็เป็น skill ที่ค่อนข้างจะเบานิดนึงนะครับต้องมี buff ช่วยไอ้ buff ตัวน้องนี่แหละนะฮะช่วยแต่ถ้าเรียกว่าน้องมันก็ไม่ได้อะนะมันก็เป็นลูเชลนั่นแหละ <laughs> ถึงร่างกายจะเป็นผู้หญิงแต่ว่าใจเป็นลูเชลไงแต่ว่าคือที่รู้สึกได้เลยเนี่ยคือมันจะเก่งกว่าตอนที่ก่อน buff มาไอ้ก่อน buff อะไอ้ skill 2ของมาร์กาเร็ตเนี่ยมันค่อนข้างงงคือใช้ไปมันก็แบบมันก็ไม่ได้ช่วยเราเท่าไหร่อะนะนอกจากจะเจอตัวที่ชนะธาตุหรือว่าแพ้ธาตุแต่ถ้าเป็นธาตุที่เสมอกันอย่างธาตุสีฟ้าเจอทีมป่าอย่างเงี้ยไม่ส่งผลนะครับ skill นั้นนะไอ้ก่อน buff นะแต่ว่าพอหลัง buff มาเนี่ยส่งผลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามเพราะว่ามันจะลดความเสียหายแล้วก็เพิ่มความเสียหายไงเป็น buff ที่ดีเลยนะฮะโอเคคลิปแนวนี้ก็มีประมาณนี้นะ4ตาถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อไม่พลาดที่ผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม